สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ครัวบ้านนันทวันนะคะ นี้บุเก้จะมารีวิว ร้าน Wisdom International Buffet ค่ะ นี่คือบรรยากาศหน้าร้านนะคะ ในร้านก็จะมีผู้คนเยอะ เนื่องจากช่วงนี้เป็นเดือนปีใหม่ค่ะ แล้วก็ขอให้ท่านผู้ชมร่ำรวยร่ำรวย มีความสุขมากๆ ทำคลิป แล้วก็มียอดไลค์เยอะๆนะคะ ขอให้มีความสุขตลอดปีใหม่นี้นะคะ ก็คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนานะคะ แล้วก็มีรายการอาหารหลากหลายเมนูมากเลยค่ะ ในร้านนี้นะคะ แล้วเราก็จะมาสั่งอาหารในแท็บเล็ตนี้นะคะ ไม่ต้องเดินไปสั่งอาหาร แค่จิ้มเลือกในนี้เลยค่ะ มีหลากหลายประเภทและหลากหลายประเทศด้วยค่ะ ประเภทกับประเทศนะคะ ทั้งหมดที่หนูทานบุเก้ชอบซุปมิโซะจากญี่ปุ่นค่ะ ว่าไอศครีมมันออกเปรี้ยวๆ ที่หนูเพิ่งเล่าไป ที่หนูชอบมากที่สุดก็มีแค่ซุปมิโซะเนี่ยแหละค่ะ เป็นเพราะไอศครีมสตรอเบอรี่มันก็มีแต่ว่าหนูว่ามันเปรี้ยวไปนิดอะค่ะเชิญชมอาหารหลากหลายรสชาติอร่อยๆทั้งนั้นค่ะ น่ากินด้วยนะคะ แล้วก็อาหารที่มีอยู่ในนี้ก็มีจีน ญี่ปุ่น อังกฤษ แล้วก็อาหารที่รู้กันอยู่แล้ว แล้วก็นิยมก็คือไทยค่ะ หนูมีความสุขที่ได้ทานอาหารร่วมกับพี่และครอบครัวมากเลยค่ะ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็สั่นกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ครัวบ้านนันทวันขอขอบคุณที่ให้ทุกๆไลค์ทุกๆกำลังใจให้มาตลอดเลยนะคะ วันนี้เราเลยส่งรูปภาพอาหารต่างๆมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ